ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมนะคะให้คุณโยเซฟอ่านพระคำที่ส่งเข้าไปนะคะ
เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 10 และข้อที่ 12 สุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์ เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับพวกภูตผีที่ครอบครอง พวกภูตผีที่มีอำนาจ พวกภูตผีที่ครองพิภพในยุคมืดนี้ ต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถาน ดาเนียลบทที่ 10 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 14 แต่เจ้าผู้ครอบครองราชอาณาจักรเปอร์เซียได้ขัดขวางเราไว้ถึง 21 วัน แต่มีคาเอล เจ้าผู้ครอบครองชั้นหัวหน้าผู้หนึ่งมาช่วยเรา เพราะเราถูกละไว้ที่นั่นให้อยู่กับบรรดากษัตริย์เปอร์เซีย เรามาเพื่อให้ท่านเข้าใจถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชนชาติของท่านในอนาคต เพราะนิมิตนั้นเกี่ยวกับเวลาภายหน้าเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 11 ข้อที่ 26 ถึงข้อที่ 28 ดูสิ วันนี้ข้าพเจ้าได้นำคำอวยพรและคำสาปแช่งมาไว้ตรงหน้าท่านทั้งหลาย เป็นคำอวยพรถ้าพวกท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ เป็นคำสาปแช่ง ถ้าท่านไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน แต่หันเหไปจากทางซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ ไปติดตามพระอื่น ซึ่งท่านไม่รู้จักเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 27 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 16 ผู้ที่ทำรูปเคารพเป็นรูปสลักหรือรูปหล่อ ซึ่งเป็นสิ่งพึงรังเกียจแด่พระยาเวห์เป็นสิ่งที่ทำด้วยฝีมือช่างและตั้งไว้อย่างลับๆ จะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงตอบและกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่หมิ่นประมาทบิดาของตนหรือมารดาของตนจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 และข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 14 ถ้าท่านตั้งใจเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงตั้งท่านไว้สูงกว่าบรรดาประชาชาติทั่วโลก พระพรเหล่านี้ทั้งสิ้นจะลงมาเหนือท่านและตามทันท่าน ถ้าท่านฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ท่านจะรับพระพรในเมือง ท่านจะรับพระพรในทุ่งนา พงพันธุ์ของตัวท่านเอง ผลแห่งพื้นดินของท่าน และพันธุ์แห่งสัตว์ของท่านจะรับพระพร คือลูกอ่อนของฝูงโคของท่าน ลูกอ่อนของฝูงแพะแกะของท่าน กระจาดของท่าน และรางนวดแป้งของท่านจะรับพระพร พระยาเวห์จะทรงทำให้ศัตรูผู้ลุกขึ้นต่อสู้ท่านพ่ายแพ้แก่ท่าน เขาจะออกมาต่อสู้ท่านทางเดียว และหนีจากท่าน7ทาง พระยาเวห์จะทรงบัญชาพระพรให้แก่ช้างของท่าน และทุกสิ่งที่มือท่านทำ และพระองค์จะทรงอวยพรท่านในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน พระยาเวห์จะทรงตั้งท่านให้เป็นชนชาติบริสุทธิ์แด่พระองค์ ดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณแก่พวกท่านแล้ว ถ้าท่านรักษาพระบัญญัติของพระยาเว พระเจ้าของท่านและดำเนินในพระมรรคาของพระองค์และชนชาติทั้งหลายในโลกจะเห็นว่าเขาเรียกท่านตามพระนามของพระยาเวห์และเขาทั้งหลายจะเกรงกลัวท่านพระยาเวห์จะทรงทำให้ท่านอุดมไปด้วยพงศ์พันธุ์ของตัวท่านเองพันธุ์ของฝูงสัตว์ของท่านและผลแห่งพื้นดินของท่านในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของท่านว่าจะประทานแก่ท่านพระยาเวห์จะทรงเปิดคลังฟ้าสวรรค์อันดีของพระองค์ประทานฝนแก่แผ่นดินของท่านตามฤดูกาลและทรงอวยพรแก่งานแห่งมือของท่านและท่านทั้งหลายจะให้ประชาชาติขอยืมแต่ท่านจะไม่ขอยืมถ้าท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้และระวังที่จะทำตามพระยาเวห์จะทรงทำให้ท่านเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางทำให้สูงขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ต่ำลงและถ้าท่านไม่หันเหไปทางขวาหรือทางซ้ายจากบรรดาถ้อยคำซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ไปติดตามปฏิบัติพระอื่นเลวินิติบทที่18ข้อที่25ถึงข้อที่30และแผ่นดินนั้นก็เป็นมลทินเราจึงต้องลงโทษแก่แผ่นดินนั้นและแผ่นดินก็สำรอกเอาพลเมืองของตนออกเสียแต่เจ้าทั้งหลายจะต้องรักษากฎเกณฑ์ของเราและกฎหมายของเราและห้ามทำสิ่งที่พึงรังเกียจเหล่านี้ไม่ว่าเป็นชาวเมืองหรือคนต่างด้าวผู้อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเจ้าประชาชนในแผ่นดินผู้อยู่ก่อนพวกเจ้าได้ทำสิ่งพึงรังเกียจเหล่านี้ดังนั้นแผ่นดินจึงเป็นมลทินแผ่นดินจะไม่สำรอกพวกเจ้าออกหรือเมื่อเจ้าทั้งหลายทำให้แผ่นดินเป็นมลทินเช่นเดียวกับที่แผ่นดินได้สำรอกประชาชาติที่อยู่ก่อนพวกเจ้าออกไปนั้นเพราะผู้ใดทำสิ่งพึงรังเกียจเหล่านี้ให้ไล่ผู้ทำนั้นออกจากชนชาติของตนเพราะฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงปฏิบัติตามคำสั่งของเราห้ามประพฤติตามธรรมเนียมอันพึงรังเกียจซึ่งพวกเขาประพฤติกันอยู่ต่อหน้าเจ้าและห้ามทำตัวเจ้าให้เป็นมลทินด้วยสิ่งเหล่านี้เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าอพยพบทที่20ข้อที่3ถึงข้อที่20ห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเราห้ามทำรูปเคารพสำหรับตนเป็นรูปสิ่งใดซึ่งมีอยู่ในฟ้าเบื้องบนหรือบนแผ่นดินเบื้องล่างหรือในน้ำใต้แผ่นดินห้ามกราบไหว้หรือปฏิบัติรูปเหล่านั้นเพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าเป็นพระเจ้าที่หวงแหนให้โทษของบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานของผู้ที่ชังเราจนถึง 3-4 ชั่วอายุคนแต่แสดงความรักมั่นคงต่อคนที่รักเราและรักษาบัญญัติของเราจนถึงนับพันชั่วอายุคนห้ามใช้พระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าไปในทางที่ผิดเพราะผู้ที่ใช้พระนามของพระองค์ไปในทางที่ผิดนั้นพระยาเวห์จะทรงเอาโทษจงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์จงทำงานทั้งสิ้นของเจ้า6วันแต่วันที่7นั้นเป็นสะบาโตแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าในวันนั้นห้ามทำงานใดๆไม่ว่าเจ้าเองหรือบุตรชายบุตรหญิงของเจ้าหรือทาสทาสีของเจ้าหรือสัตว์ใช้งานของเจ้าหรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประตูเมืองของเจ้าเพราะใน6วันพระยาเวห์ทรงสร้างฟ้า และแผ่นดิน ทะเล และสรรพสิ่งซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้น แต่ในวันที่ 7 ทรงพัก เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงอวยพรวันสะบาโต และทรงตั้งวันนั้นเป็นวันบริสุทธิ์ จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า เพื่ออายุของเจ้าจะยืนยาวบนแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าประทานแก่เจ้าแล้ว ห้ามฆ่าคน ห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขา ห้ามลักขโมย ห้ามเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน ห้ามโลภบ้านเรือนของเพื่อนบ้าน ห้ามโลภภรรยาของเพื่อนบ้าน หรือทาสทาสีของเขา หรือโคลาของเขา หรือสิ่งใดๆ ซึ่งเป็นของเพื่อนบ้าน ประชาชนทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องและเสียงแตร อีกทั้งได้เห็นฟ้าแลบและควันที่พุ่งขึ้นมาจากภูเขานั้น ประชาชนก็กลัวจนตัวสั่น ยืนอยู่แต่ไกล พวกเขาจึงกล่าวกับโมเสสว่า ท่านจงนำความมาเล่าเถิด เราจะฟัง แต่อย่าให้พระเจ้าตรัสกับเราเลย เกรงว่าเราจะตาย โมเสสจึงกล่าวกับประชาชนว่า อย่ากลัวเลย เพราะว่าพระเจ้าเสด็จมาเพื่อจะทรงลองใจพวกท่าน เพื่อพวกท่านจะได้ยำเกรงพระองค์ และจะได้ไม่ไปทำบาปครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อที่บอกว่าผลคำสาปแช่งอยู่ในตอนที่ทำลายคำสาปได้อย่างไรเมื่อวานเราก็ได้พูดถึงหัวข้อที่บอกว่าค้นหาคำสาปแช่งคือการสำรวจชีวิตของเราทำไมเราต้องสำรวจก็เพราะว่าเราต้องการพัฒนาเราต้องการ เจริญก้าวหน้า เราไม่ต้องการอยู่เหมือนเดิมเราไม่ต้องการเหมือนเดิมการที่เราเป็นลูกของพระเจ้าการที่เราเป็นคริสเตียนเราเหมือนเดิมไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราพระองค์เข้ามาเพื่อที่จะให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ ได้รับสิ่งใหม่ได้รับชีวิตใหม่ได้รับพระพรใหม่ๆเพราะฉะนั้นก็มาดูว่าเราจำเป็นจะต้องสำรวจตรวจสอบชีวิตของเราหลายคน ทำงานขยันมากแต่ก็ไม่รวยสักที ยิ่งขยันก็ยิ่งเจออะไรก็ไม่ทราบนะคะ เราก็ต้องมาสำรวจทำไมเราต้องสำรวจก็เพราะว่าเรามีพระเจ้านี่แหละพระเจ้าไม่ปรารถนาที่จะให้เรายากจนพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เรารวย เพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆกับพระเจ้าอย่ามาคิดว่าพระเจ้าเป็นตัวปัญหา พระเจ้าเข้ามาไม่เคยทำร้ายเราแต่พระองค์เข้ามาเพื่อที่จะอวยพรเราต่างหากพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเรามาทั้งไถ่บาปเรามาทั้งรักษาโรคให้เรามาทั้งขับผีให้เรามาทั้งอวยพรเรา ถ้าเราปรับความเข้าใจกับชีวิตใหม่ของเราเนี่ยนะ เราก็จะตื่นเต้นกับพระเยซูคริสต์เราก็จะตื่นเต้นในเส้นทางที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็น นี่คือความฝันของพระเจ้าที่พระเจ้าฝันกับมนุษย์ที่พระเจ้าฝันให้กับอับราฮัมเราเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมเราอยู่ในเชื้อสายของอับราฮัมคือในพระคริสต์เมื่อเราทำตามพระดำรัสเหมือนอับราฮัม ถ้าอับราฮัมทำตามและเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าเดินตามพระดำรัสของพระเจ้าเราก็เห็นว่าชีวิตของอับราฮัมก็จะเป็นชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งตามพระสัญญาตามความฝันของพระเจ้าเป๊ะชีวิตของเราเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้น เราต้องปลดปล่อยตั้งแต่ความคิดของเราว่าการที่เรามาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้มาทำให้เราตกต่ำคิดดีๆเข้าไว้ พระเจ้ามาช่วยเหลือมนุษย์พระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มาเพื่อที่จะอวยพรเราถ้าเราเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะรักพระเจ้าเราจะตื่นเต้นในพระเจ้าเราจะให้เกียรติพระเจ้าเราจะยำเกรงพระเจ้าเราจะถวายใจถวายหัวใจ ถวายชีวิตของเรา ต่อพระพักตร์พระเจ้า เราจะ เชื่อฟังเพราะว่าไม่มีใครรักเราเท่ากับพระเจ้าไม่มีใครที่จะมาตายแทนเราคนทั้งโลกอาจจะปฏิเสธเราแต่พระเจ้าไม่เคยปฏิเสธเราคนมากมายไม่ได้เข้าใจเราแต่พระเจ้าผู้ทรงรักเรา จนมาตายไถ่บาปเรา เราไม่ได้เป็นคนเลิศเลอ perfect เราเป็นคนบาปแต่พระเจ้าก็ยังยอมที่จะมาตาย เพื่อที่จะเอาบาปออกจากเรามีวิธีเดียวที่พระเจ้าจะทำให้มนุษย์นั้นนะพ้นบาปพ้นเวรพ้นกรรมพ้นคำสาปแช่ง ก็คือพระองค์จะต้องมานี่คือข้อตกลงที่พระองค์เต็มใจที่จะ ทำเพื่อเรา นี่คือองค์พระเยซูคริสต์ และเราล่ะเราดีใจไหมที่เรารู้จักกับพระเยซูเราดีใจไหมเราตื่นเต้นไหมหรือพระองค์ให้กฎเกณฑ์เราเยอะเราขี้เกียจอ่านพระคัมภีร์เราขี้เกียจมาโบสถ์เราขี้เกียจอธิษฐานเราต้องขับไล่ปีศาจขี้เกียจออกไปนะคะ อะไรรู้ว่าดีแต่เราไม่ทำเนี่ยก็เป็นความบาปการอธิษฐานเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราจะต้องสัมพันธ์กับพระเจ้ามารซาตานก็ให้เราขี้เกียจไม่อยากอธิษฐานเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้า นี่คือเมนหลักของเราถ้าเราเข้าใจว่าพระเจ้าคือใคร มาทำอะไร และเราได้รับอะไร เราจะหลงไหลพระเจ้า เราจะรักพระเจ้า เราจะตอบสนองพระคุณของพระเจ้าเราจะมีใจกตัญญู เราจะไม่กล้ากบฏเราจะไม่กล้าที่จะดื้อดึงและกบฏต่อพระพักตร์ของพระเจ้า เราจะรับน้อมรับพระวจนะด้วยความเข้าใจเคยแบ่งปันแล้วใช่ไหมคะว่า ความเข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้าในมิติฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องฤทธิเดชเพราะฉะนั้นการที่เราเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามพระวจนะคำของพระเจ้าตอบสนองพระเจ้าอย่างรวดเร็วการปลดปล่อยก็จะเกิดขึ้นเราต้องเข้าใจวัตถุประสงค์ของพระเจ้า ว่าพระเจ้ามาทำอะไรให้คุณ ให้ฉันด้วยให้พี่น้องให้มนุษย์ทั่วโลก ทำไมเราต้องศึกษาพระวจนะทำไมเราต้องให้เกียรติพระวจนะคำของพระเจ้าเพราะเราจะรู้ความจริง สัจจะจะทำให้เราเป็นไท เราจะไม่ได้เชื่อแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ลวกๆหรือไม่ได้เข้าใจถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ต้องอธิษฐานถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ถามศิษยาภิบาลของท่าน พี่เลี้ยงของท่านคนที่เชื่อพระเจ้าจริงจังนะคะไม่ต้องไปถามคริสเตียนเนื้อหนังเดี๋ยวเขาจะพาเราหลง ต้องดูด้วยว่าใครรักพระเจ้าใครมีความเชื่อที่เป็นแบบอย่าง ใครที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เพราะว่ามันมีคริสเตียนแบบครึ่งๆกลางๆด้วยคริสเตียนฝ่ายวิญญาณแล้วก็คริสเตียนเนื้อหนัง เราต้องฉลาดในการที่จะเข้าไป แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ถ้าเราต้องการที่จะรู้จริงๆ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรานะคะ ไม่ใช่อะไรก็ได้นะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่เราจะเรียนรู้เพราะฉะนั้นการปลดปล่อยจะมาหาเราหรือคำสาปแช่งที่มีอยู่เราก็จะค้นหาจนเจอเมื่อเราเจอเราก็จะทำลายมันเสีย พระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับลูกกับผู้เชื่อพระเจ้าจะให้การเจิมพระเจ้าจะให้ฤทธิเดชพระเจ้าจะให้สติปัญญาพระเจ้าจะให้พลัง ในการที่จะจัดการกับคำสาปแช่งเพราะฉะนั้นเราผู้เชื่อถ้าเราเป็นคนที่ใส่ใจสนใจเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณเราเป็นผู้ปลดปล่อยเฉลยให้เป็นไทปลดปล่อยตัวเองเริ่มตั้งแต่ปลดปล่อยตัวเองนั่นแหละถ้าเรามีพระวิญญาณมีพระคำในเราก็ใส่ใจสนใจทั้งเอียงหูทั้งเอียงใจทั้งทอมทั้งเปิดใจ รับพระวจนะโอ้ นะท่านจะไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกท่านจะครอบครองไม่เพียงแต่เรามีข้อมูลแต่ไม่เข้าใจ เราต้องเข้าใจใครล่ะที่จะสอนเราให้เข้าใจพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ต้องพระวิญญาณจริงๆนะไม่ใช่เรา เองไม่ใช่เราชอบแบบนี้เราก็อ้างพระวิญญาณ หลายคนนะคะ เราอยากจะทำแบบนี้อยากจะทำตามใจเราเราชอบสิ่งนี้เรารักสิ่งนี้แต่เราไม่เคยถามพระเจ้าว่าเป็นน้ำพระทัยไหม ก็ฉันต้องการ เวลาคุณต้องการคุณก็อ้างพระเจ้าพระเจ้าทรงนำพระเจ้าให้ทำก็หลายคนก็พูดแบบนี้แหละเมื่อเราชอบนะ เราก็ต้องสำรวจว่าเป็นมาจากพระเจ้าจริงไหมอย่าไปตู่พระเจ้า อันนี้ก็ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเราต้องสำรวจผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าว่าพระเจ้าสอนเรื่องนะคำสาปว่ายังไงคำสาปมีอะไรบ้างในแผ่นดินในคนในพงศ์พันธุ์ในการกระทำของเรา เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เราก็พ้นคำสาปแช่งจากไม่ได้คืนดีกับพระเจ้าเป็นบุตรหลงหายเราก็ได้คืนดีกับพระเจ้าโดยผ่านพระเยซูคริสต์แต่เมื่อเชื่อพระเยซูคริสต์เราก็ต้องมาสำรวจตัวเราว่าเราเชื่อฟังพระเจ้าโดยการที่เราทำตามพระคำไหมเราบังเกิดใหม่ไหมเราต้องการเติบโตไหมถ้าเราเติบโตเราจะเป็นลูกที่ครอบครองเราจะเติบโตได้ยังไงก็ความสัมพันธ์เรากับพระเจ้าก็สิ่งที่เรานะเรียนรู้จากพระเจ้า จากการที่เราอธิษฐานสามัคคีธรรมจากการที่เราหมกมุ่นในฝ่ายวิญญาณ ไม่เพียงแต่เราหมกมุ่นในการทำตามเนื้อหนังเราต้องหมกมุ่นกับพระเจ้าด้วยในการอธิษฐานในการใส่ใจในการนมัสการในกิจกรรมฝ่ายวิญญาณศึกษาพระคำเอาจริงเอาจัง ให้เกียรติพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งนู่นแน่ เราถึงจะได้เห็นว่าพระคำของพระเจ้าจะสำเร็จเป็นจริงและเราก็จะทำลายคำสาปแช่งได้พระเจ้าจะสอนเราแน่นอนเหมือนพระเจ้าสอนดาเนียลเมื่อดาเนียลศึกษาพระคำเมื่ออ่านพระคำแล้วพระเจ้าก็พูดกับดาเนียลเพราะดาเนียลใช้เวลากับพระเจ้าการใช้เวลากับพระคำการใช้เวลาอธิษฐานการใช้เวลากับพระเจ้าเยอะๆอย่าบอกว่าเราจะเสียเปรียบแต่เราจะได้เปรียบพระเจ้าจะตรัสกับคุณ กับฉันด้วยมันเป็นการจ่ายราคาที่มีการเจิมมันเป็นการจ่ายราคาที่พิเศษ แต่หลายคนก็ละเลยไม่ได้ใส่ใจสนใจเห็นไหมชีวิตของดาเนียลไม่แปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมเขาเป็นทาสที่ถูกกวาดเป็นเชลยไปอยู่อีกประเทศหนึ่งแต่เขาเป็นคนที่ไปปลดปล่อยทั้งประเทศเป็นผู้ปลดปล่อยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ตั้งอกตั้งใจนะถ้าเราไปอ่านดาเนียลก็จะในบทที่1หรือที่บอกว่าข้าพเจ้าตั้งใจจะไม่ทำให้ตัวเองเป็นมลทินหลายครั้งนะคริสเตียนไม่ได้คิดเรื่องนี้สำหรับคริสเตียนเราจะต้องตั้งใจทำดีต้องตั้งใจที่จะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตตามพระดำรัสมันมีความตั้งใจด้วยถ้าเรารักใครถ้าเรารักพระเจ้าเราจะไม่ทำให้พระเจ้าผิดหวังไงคะเราจะไม่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัย เราก็จะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเพื่อเราจะอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าจะไม่ทำให้ตัวเองเป็นมลทินก็โดยการรักษากฎเกณฑ์ของพระเจ้าโดยการใส่ใจสนใจพระคำของพระเจ้าไม่ใช่สิ่งที่เราชอบแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าชอบเพราะฉะนั้นดาเนียลเขาจึงใช้เวลาอธิษฐานในเอเฟซัสบทที่6ข้อ12ก็พูดเรื่องนี้ว่าการที่เราจะทำลายคำสาปได้นั้นน่ะเราจำเป็นจะต้องเป็นคนฝ่ายวิญญาณไม่ใช่การต่อสู้ด้วยเนื้อหนังแต่เราจะต้องลงทุนในฝ่ายวิญญาณ เราไม่ได้ต่อสู้กับเลือดเนื้อหนังไม่ได้ต่อสู้กับมนุษย์แต่เรากำลังทำสงครามฝ่ายวิญญาณเรากำลังต่อสู้กับผีมารซาตานที่มองไม่เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็ดาเนียลในบทที่10ข้อ13เป็นต้นไปก็จะพูดถึงเรื่องว่าพระเจ้าเนี่ยให้ดาเนียลทราบพระประสงค์ของพระเจ้าว่าจะจัดการกับคำสาปจะได้รับคำตอบจะมีเพราะว่ามันมีสงครามมันมีการขัดขวางคำตอบเมื่อเราอธิษฐานเราจะต้องอธิษฐานจนเราได้รับคำตอบนี่คือวิธีที่เราจะจ่ายราคาทำลายคำสาปแช่งเราจะต้องเป็นคนฝ่ายวิญญาณเราจะต้องเป็นคนที่อธิษฐานวิงวอนเมื่อพระเจ้าเปิดเผยว่าเราจะได้รับมรดกเราจะได้รับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่เราเจอปัญหาแล้วเราก็ไม่ไปต่อคำอธิษฐานของเราถ้าเราเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเราจะต้องอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง จนบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการปรากฏต่อหน้าเรา เราต้องจัดการกับปัญหานั้นโดยพึ่งพาพระเจ้าโดยเป็นคนฝ่ายวิญญาณโดยเป็นคนที่ทุ่มเทจ่ายราคาเรื่องฝ่ายวิญญาณอธิษฐานถ้าเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าน้ำพระทัยพระเจ้าพระเจ้าก็จะบอกเราให้ทราบเลยว่าก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมมันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับความบาปบางคนเนี่ยนะอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แต่มันไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเราก็ไปอธิษฐานยังไงก็ไม่ตอบแต่อันนี้พระเจ้าบอกแล้วว่าเป็นน้ำพระทัยดาเนียลก็เลยอธิษฐานอย่างเจาะจงอธิษฐานเจาะจงในเรื่องนั้นๆเขารู้ว่าประเทศชาติบ้านเมืองของเขาจะได้รับการปลดปล่อยนี่คือเวลาแต่มารซาตานพยายามขัดขวางต้องการที่จะให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเขาเนี่ยไม่ได้รับคำตอบยังเป็นเฉลยยังตกเป็นเฉลยอยู่แต่ดาเนียลนะไม่รีรอเมื่อพระเจ้าบอกว่าได้เวลาแล้วถึงเวลาแล้วดาเนียลไม่หยุดจนกว่าเขาจะได้รับอิสระเสรีภาพจนกว่าเขาจะโล่งในฝ่ายวิญญาณของเขาจนเขาแน่ใจว่าคำตอบมาถึงเขา เขาจัดการกับศัตรูที่มองไม่เห็นก็คือมารซาตานที่ขัดขวางเจ้าแห่งเปอร์เซียในพระคัมภีร์บอกแต่ละประเทศเนี่ยมีการปกครองโลกฝ่ายวิญญาณมีการปกครองของผีมารซาตานแต่ละประเทศแต่ละเมืองแต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดจะบอกให้ผีมารซาตานโลกมิติฝ่ายวิญญาณอาณาจักรของมารเนี่ยเขาเรียกว่าโครงสร้างในการปกครอง พระเจ้าเหมือนกันแต่พระเจ้ามีอำนาจใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเราจึงต้องติดสนิทกับพระเจ้าเราจึงต้องใส่ใจสนใจในการที่เราจะเข้ามาพึ่งพาพระเจ้าเหมือนดาเนียลแล้วดาเนียลก็อธิษฐานเมื่ออธิษฐานได้21วันผีบางตัวนะคะต้องอดอาหารปัญหาบางอย่างต้องอดอาหารอธิษฐานเฉยๆยังไม่ออกเพราะมันเกี่ยวข้องกับผีตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดตำแหน่งบทบาทอำนาจของพวกมันด้วยผีก็มีระดับนะคะ ผีกระจอกก็มีผีมียศมีขั้นก็มีเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในเรื่องการปกครองของอาณาจักรแห่งความมืดแต่ขอบคุณพระเจ้าเราก็มีอาณาจักรสวรรค์อาณาจักรแห่งความสว่างที่ปกครองโลกใบนี้อยู่เมื่อเราต้อนรับพระเยซูพระองค์บอกให้เรารู้ว่านี่คืออาณาจักรพระเจ้าจะเริ่มสำแดงให้เราเข้าใจว่าเราจะเลือกอะไรมันมีสองทางทุกครั้งที่เราเลือก ก็คือคำอวยพรและคำสาปแช่งในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่11ข้อ26ถึง28เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าเราจะจัดการกับคำสาปแช่งไม่มีใครต้องการคำสาปและไม่ต้องการให้มันอยู่ด้วยเพราะว่าคำสาปอยู่เมื่อไหร่เราก็ตกต่ำเราก็ได้รับผลที่เสียหายถูกทำลายทุกคนที่เป็นมนุษย์ไม่มีใครอยากถูกสาปแช่ง แม้แต่คุณยังไม่เชื่อพระเจ้าคนที่ยังไม่ได้กลับมาหาพระเจ้านี่คือสาเหตุทำไมเราต้องประกาศข่าวประเสริฐทำไมเราต้องช่วยมนุษย์ให้รอดเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เขายังอยู่ในคำสาปแช่งเขายังอยู่ในอาณาจักรแห่งความมืดขนาดเราเป็นคริสเตียนแล้วเราก็ต้องมาสำรวจว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับเราที่มันยังซ่อนอยู่คำสาปยังซ่อนอยู่การที่เราเชื่อพระเยซูไม่ได้บอกว่าเราจะรับการปลดปล่อยเลยทีเดียวเราต้องเชื่อเราต้องทำตามพระคำเราต้องเชื่อพระคำเราต้องสำรวจตรวจสอบแล้วก็จัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างเราต้องเติบโตในพระเจ้าพระเจ้าสอนให้เราเป็นผู้ที่จะจัดการกับคำสาปปัญหาที่มันวุ่นวายที่อยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าสัตย์ซื่อพระคำของพระองค์จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำลายคำสาปแช่งในชีวิตของเราในแผ่นดินของเราอันเนื่องมาจากความผิดบาปที่เกิดขึ้นในอดีตในบรรพบุรุษอดีตของอาดัมเอวาเราก็จัดการได้แล้วก็คือเราต้อนรับพระเยซู เรามีอำนาจที่จะจัดการกับคำสาปบรรพบุรุษเรามีอำนาจที่จะจัดการคำสาปในแผ่นดินชำระสะสางในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่18ข้อ25เปิดเผยให้รู้ว่าแผ่นดินสามารถลามกได้พระเจ้าจะลงโทษแก่แผ่นดินนั้นด้วย ถ้าแผ่นดินนั้นเป็นแผ่นดินที่มีแต่สิ่งที่ไม่ดีต่างๆเกิดขึ้นมีแต่วิญญาณลามกสกปรกที่ใช้แผ่นดินนั้นมีการกบฏมีการนะคะทำชั่วทำบาปมีแก๊งนั้นแก๊งนี้นะ เราต้องเข้าใจนะคะว่ามันมีผีเขาถึงเป็นแบบนั้นบางหมู่บ้านบางชุมชนทำไมเขาอยู่ในสภาพแบบนั้นก็มันมีผีปกคลุมในด้านฝ่ายวิญญาณที่เขามองไม่เห็นผีเหล้าผีบุหรี่สิ่งเสพติดต่างๆมันปกคลุมคนในหมู่บ้านคนในชุมชนนั้นเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้คริสเตียนเนี่ยชำระอธิษฐานเพื่อหมู่บ้านเพื่อชุมชนไม่ใช่ไปเป็นเหมือนเขาแผ่นดินนั้นเขาพาทำบาปเราก็ทำบาปเห็นไหมเราสังเกตในพระคำของพระเจ้าที่โลดไปเมืองโสโดมโกโมราเป็นยังไงมีความเชื่อไปหมาดๆพอไปอยู่ที่นั่นดูเหมือนว่าเมืองนั้นมีเจริญรุ่งเรืองแต่เต็มไปด้วยความบาปในที่สุดก็เมืองนั้นก็ถูกลงโทษถูกพิพากษาด้วยไฟกำมะถันเพราะฉะนั้นเราที่เป็นคริสเตียนเราจะต้องอธิษฐานวิงวอนให้กับเมืองของเราแผ่นดินของเราผู้คนในเมืองนี้ขอพระเจ้าชำระที่เขาเนี่ยหว่านสิ่งที่ไม่ดีทั้งปลูกทั้งหว่านทั้งทำบาปก็นำคำสาปแช่งมาในเมืองเพราะฉะนั้นคริสเตียนจำเป็นจะต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าเราจะไปทำตามเขาทุกอย่างประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ไม่ได้สอดคล้องกับพระวจนะเราต้องระวังเพราะคำสาปจะมาถึงลูกของคุณคำสาปจะมาถึงบรรพบุรุษของคุณอีกเราก็จะรับคำสาปของแผ่นดินนั้นโอเคเวลาหมดเวลาเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่มันเยอะค่ะค่อยๆไปมันมีรายละเอียดเยอะที่พระเจ้าสำแดงให้แบ่งปัน ไม่เพียงแต่เราเชื่อพระเจ้าแบบง่ายๆความง่ายๆของเรามันจะเป็นความมักง่ายด้วยพระเจ้ามาไถ่เรามันง่ายไหมล่ะเราจำเป็นจะต้องใส่ใจสนใจสิ่งที่พระเจ้าให้เราปฏิบัติตามพระเจ้าก็ให้เราเป็นคนที่แสวงหาพระเจ้าให้พบพระเจ้าให้ไปลึกกับพระเจ้าไม่ใช่ไปแค่ตาตุ่ม หัวเข่าเอวให้เราลงลึกไปกับแม่น้ำของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราค่ะแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรเราที่เราจะเป็นผู้จัดการทำลายคำสาปแช่งพระเจ้าจะใช้เรานี่แหละที่จะทำลายปลดปล่อยทำลายคำสาปแช่งทั้งบรรพบุรุษทั้งชีวิตของเราเราจะไม่ยุ่งกับความบาปเราจะไม่ยุ่งกับสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราไม่ให้เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวเราจะเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าเพื่อเราจะไม่อยู่ในคำสาปแช่งเพื่อเราจะไม่ถูกหลอกไม่อยู่ในกับดักหลุมพรางของพญามารเราจะอธิษฐานเมื่อเราเจอสิ่งที่ไม่ดีเราจะอธิษฐานเจาะจงและเราก็จะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าด้วยเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวเราไม่ลงมือไปทำบาปหรือบาปในบรรพบุรุษที่เคยเป็นที่เคยทำเราก็จะแยกออกมาและเราก็จะปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นและอธิษฐานขอพระโลหิตของพระเจ้าชำระและขนาบขับไล่ทุกคำสาปแช่งเพราะว่าพระเจ้าเจิมปากของเราเจิมวิญญาณของเราเพื่อจะทำลายคำสาปแช่งทุกคำสาปแช่งได้ ทั้งคำสาปแช่งในตัวเราในบรรพบุรุษในปงจักรพื้นแผ่นดินหรือในเมืองพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับผู้เชื่อถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าบอกว่าเราจะรับพระพรเราจะรับคำอวยพรไม่รับคำสาปแช่งเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนอาเมน เจ้า
เต็มและขอในชีวิตค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเจ้าอวยพร พี่น้องทุกท่าน ขอพระเจ้าปกป้องค่ะ